สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ สอง มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับ ครับก็ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ หาได้โชว์ได้ลาภไปนำกับแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็นเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์เด้อครับผมครับ ก็เลขออกครับพี่น้องเนาะห้าเก้าสามสี่สองครับผมห้าเก้าสามสี่สองครับก็มีหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องที่เก่ามาเชียร์ก็ลงสรุปไปพี่น้องซี่ได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับผมครับ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องซี่ครับผมเลข ที่ว่าชนกันหลายๆบ่มาครับผมครับหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่บ่มาครับ เลขออกเก้าสามครับพี่น้องเนาะกับสี่สองครับ ซึ่งเก้าสามนี่ครับมีทั้งเซียนที่เพิ่นคำนวณได้ครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อหลองก็ถือว่าสุดยอดเด้อครับผมเลขของพ่อหลองนี่ เดินดีมากหลายงวดเด้อครับพี่น้องเบิ่งดีๆเลขเด่นที่เพิ่นดึงออกมาแล้วเพิ่น มักครับพี่น้องเนาะถ้าถามเพิ่นว่าเก่ามาจะได้เก่าหยังสิครับผมเพิ่นก็ว่าเก้าสามก็มีครับพี่น้องงวดว่างหันเพิ่นก็บอกอยู่ครับ แล้วก็เลขงวดก้อนนั้นนั่นคือกันครับผมเพิ่นก็ว่าถ้ามักเก่ามักหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จังซี่ครับพี่น้องก็เข่าของพอครับ แล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับพี่น้องเนาะครับ เอาในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเก่ามาเชียร์กับจะพาพี่น้องซี่ครับผม ตามต่องวดครับผมครับสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับ งวดว่าหันเพิ่นเด่นบนเก้าครับพี่น้องเนาะครับผม เก้าห้าเป็นคูทางไปครับผมแล้วก็ เนี่ยครับพี่น้องเลขฝันครับ เพิ่นฝันมาเห็นไก่สามตัวครับพี่น้อง ไก่สามตัวเพิ่นตีเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นตีเลยตั้งแต่ตองวดเลยสามเก้า สามเก้าเก้าสามครับ เพิ่นฝันแม่นอยู่ดีครับพี่น้องเนาะครับ เอาจังได้กลับไปฟังกันครับพี่น้องในงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ครับ คนฝันแม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์นี่ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์กันเลยครับ พ่อครับ ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับเก้ามาเชียร์ครับผม
ครับพ่อ โอ้พ่อ สุดยอดอีหลีเลขความฝันนี่ อ้าตัว เสียดายเนาะพ่อเนาะ อันบ่ได้เอามาโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง สามเก้าเก้าสาม
โอ้ย กันเอาโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเก้ามาเชียร์ เอฟ ซี พ่อไพบูลย์อีกถึงสามตัวเลยเด้
โอ้
เพราะว่าพ่อก็ฝันย้ำอีกนะ
ครับพ่อ
ฝันน่ะ ฝันย้ำอีกมันบ่ล่ะที่พ่อให้ฟัง
ที่ว่า
ในฝันพ่อที่ไป เบิ่งกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งแหละเบิ่งฟุตบอลนะ
ครับ ครับผม
ย่างลัดไปย่างลัดไปในในป่าในดงไปพ้อผู้เฒ่า ไปพ้อผู้เฒ่าผู้ชาย อุ้มเด็กน้อยอยู่ไหมอุ้มเด็กน้อยประมาณสามขวบนี่ละ สามสี่
ครับผม
สองสามขวบนี่ละแล้วก็ผู้เฒ่ายกมือ ยกมือหานิ้วขึ้น
ครับพ่อ
เห็นพ่อว่า คนไป
อืม
มาหยัง สิไปเบิ่งบอลแม่นบ่เพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นไปเบิ่งบอลเบิ่งอันนี้เพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นยกมือหานิ้วขึ้นแต่ว่าอันเด็กน้อยอุ้มอยู่ข้างๆแล้วแหม
ครับ
คือผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยเอาไว้ข้างๆแอวอันเนี้ย นั่นล่ะ พ่อตีว่า
ห้าเก้า
ครับสามเก้าห้าบ่เลข มันสิเป็นข้างบนบ่แม่นอีหลี
โอ้ <laughs> คักอีหลีนะพ่อโอ้เสียดายครับ
ถึงก็ถึงก็ต้นแหละ
ครับ ครับผม โอ้ ดีใจ
แต่เก้าเก้าสามพ่อดึงขึ้นมาข้างบนอยู่อันร้อยหนึ่งอยู่
แม่นอีหลี ฝันเห็นไก่เห็นบ่พ่อ
แม่นครับไปสามตัวมันมันบนบนมันเนาะเรียกฝันนี่มันขึ้นบนขึ้นล่างลงล่างได้เนาะ
ป๊าดฝันแม่น ครับ
มันบ่มั่นใจคืออันร้อยเปอร์เซ็นต์คือสร้างตกสร้างเด้
ป๊าดสร้างตกสร้าง
เออสร้างตกสร้างเก้าศูนย์
สร้างตกไปในบ่อเก้าศูนย์
อันนั้น เอฟ ซี เอฟ ซี พอไฟบุญอยู่อันนี้ละอยู่อันจัตุร้อยเอ็ดนี่ละเขาถึกเมิดบ้านเลยถึกน้ำเมิดบ้านเลยเขาว่า
ครับ ครับ อัน
เขาฟังเขาฟังนี่แหละช่องเก้ามาเชียร์นี่แหละ
ครับผม
เพิ่นว่าถึกเมิดหมู่บ้านเลยอันสร้างตกสร้าง
อัน โอ้คักอีหลีเนาะพ่อเนาะเลขล่างพร้อม
อีกลางมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับงวด
มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นนั่นขอ อัน จะว่าเพิ่นสิให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อนี่นะครับผม เห็นเพิ่นนั่นครับเพิ่นสงสัยเพิ่นได้นำสามเก้าเก้าสามนี่ล่ะพ่อ
ครับ
ครับ ขอบคุณแม่เด้อครับผม ครับ
ครับ ครับ
อัน
มันจังไดล่ะ เอฟ ซี พอไพบูลย์ก็ ไอ้ บางคนเพิ่นก็ซื้อตารางคือพอบอกเนาะ
ครับ <laughs>
คนเพิ่นก็เอาขึ้นบนน้ำเพิ่นก็ได้บางคนเพิ่นก็ ซื้อตาราง
ครับ
เอาจังซี่ตาต่อไปเนาะครับเนาะคัน คันมันบ่คืองวดสร้างตกสร้างนี่ก็ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเด้อเลขฝันมันมันมันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
เลข ครับพ่อ
ก็ให้ เอฟ ซี พ่อไพบูลย์ซื้อบนซื้อล่างเลยครับเพราะว่าเลขตัวเดียวครับผม
แม่น งวด
เอาเลขสูตรนะครับเนาะ
เลขสูตรแต่ว่าฝันไปพ่อนี่
ฝันเหรอครับฝัน
อ๋อฝันแล้ว เอาเลขสูตรก่อนก็ได้พ่อ
ครับผม เลขในตารางครับ ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
พ่อสิให้ดึงให้เก้ามาเชียร์ดึงออกมาสามตัวได้เอาเป็นหลักสิบบนได้พ่อมั่นใจว่าหลักสิบบนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งสองคือหลักสิบบนครับ
ศูนย์หนึ่งสองหลักสิบบน
ครับพ่อสิว่างหลักหน่วยคือตัวเดียวเด้อ
ครับพ่อ
แล้วก็หลักหน่วยตัวเดียวแล้วก็ เอาเลขชุดสักสามชุดครับ
ครับผม
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สองห้า
ครับกะมีเท่านี้ครับเลขบนครับผม
โอ้หลักหน่วยห้าพ่อ
แมนครับ
ครับ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า ครับผม
คัน เอฟ ซี พอให้บุญบ่มักไอ้ เลขหากะจับเอารถ
ครับผม
พ่อว่ามาสามตัวนะครับในตารางนี่มั่นใจครับมั่นใจครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผม
ครับพ่อ สามตัวในตารางครับพี่น้องเนาะ
เอาสิเว้าคำฝันให้ฟังบัดนี้
ครับพ่อ
จักสิแมนบ่แมนเด้อ เอฟ ซี พ่อไพบูลย์ก็ตาม ช่องเก้ามาเชียร์นี่อีกเตียหนึ่งหามีโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เมียนอยู่ครับผม
หามีโค้งสุดท้ายหาได้ชุดเดียวครับผม คือฝันว่าไปบ้าน อำเภอจตุนี่ล่ะบ้านเก่าบ้านที่เคยคบกับหมู่เก่าๆมาจากตอนเป็นหนุ่มพุ่นแหม
ครับผม
อันละไปบ้านนั่นละ ไปโอ้ไปเพิ่นเอาปลาเอาหยังมาให้กินครับมีแต่ผู้ชายอ้อยต้อย ในคำฝันน่ะนะ แล้วก็หูเมียขึ้นมานี่หูเมียตีสองหลับไปอีกก็ฝันคือเก่าอีกไหม ฝันไปบ้านอีก
ครับ
ไปหมู่บ้านใน หมู่เก่าๆนี่อีกครับ
ครับ
กับมิตรใส่เสียเก่าๆเด้มิตรผู้ชายเมื่อพ่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อเก่ามาเชื่อ
ครับผม
อาข้างบน อาข้างบนต้องอยู่ครับ
หาตรงนี้คือเก่า
แมนครับนี่พ่อถึงหลักสิบพ่อมีศูนย์หนึ่งสองนี่ใส่เลยครับศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าครับผม
อืม
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เก้ามาเชียร์ข้างบนงวดนี้ พ่อฝันจังสี่คือห้าห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
อัน ฝันได้ตีเป็นหาตัวเดียวนี่บ่พ่อ
แม่นหาตัวเดียวครับ
รอรอประกบใส่ก่อนเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนครับก็รอบ รอบโค้งสุดท้ายอีกน้ำก็ได้ครับผม
ผู้ชาย ผู้ชายเป็นนามหาครับผม จังได้เลขบนจะมีหาครับพี่น้องพ่อบอก ชนกับเลขพออยู่ ศูนย์หาหนึ่งหา
อันรูด ครับ คันรูดไหมรูดหาได้เลย
ครับผม
ปัญหาคันบ่มักศูนย์หาหนึ่งหาสองหาครับผม
จังไงต้องมีห้าครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอพอฝันอีกอันนี้คือฝันต่อต่องวดครับผม
แมนต่อหางเลขครับผม
ต่อหางเลข ครับฝัน ว่าไป อำเภอที่เคยอยู่มันเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
ไปหาหมู่
เพื่อเก่าเห็นหมูเก่าเก่าครับผม แล้วก็สามตัวทาโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ ครับผม
คันก็เปลี่ยนแปลงก็ดีเอา หลักร้อยมาใส่ครับ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้านี่แหละครับ
ครับ
พ่อฝันอีกตัวหนึ่งเกินจังที่ โทรมาบอกเก่ามาเชียร์ทันทีเลยครับผม
ครับขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ เอา ก็สิรบกวนพ่อไพบูลย์ส่ำนี้เด้อครับพ่อมื้อนี้ไปบ่พ่อมื้อนี้
มื้อนี้ยังยากน้ำ
เข้าอยู่
ไฮละครับต้องไปบ้านเขา
ครับผม เบรกเบรกก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ เอางานนั่น เฮ็ดหน้าก่อนบาดนี้ครับผม
ครับผม
ครับได้ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อครับพ่อ ครับ
ครับก็ให้น้ำเชี่ยพารวยเก้ามาเชียร์อูน้ำใจทั้งครอบครัวนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ
ครับพ่อครับพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขคำนวณพอครับพี่น้องเนาะเลขฝันเพิ่นได้หาตัวเดียวก่อนเด้อครับผมครับเพิ่นฝันเห็นหมู่ผู้ชายครับผมส่วนมากสิเป็นหาครับพี่น้องเนาะเพิ่นยืนหาไว้แล้วครับผมงวดนี้ ส่วนมากสิเป็น บนครับพี่น้องแต่ว่าพอกับว่า ระวังบนล่างนะครับผมครับจึงได้กับ ยืนหาไว้ก่อนครับซึ่งกับมาชนเลขคำนวณพออยู่เด้ครับพี่น้องในตาราง แถวบนมีศูนย์ สอง แปด แถวล่างหนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ในส่วนหลักสิบครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่างไว้เลยคือศูนย์ หนึ่ง สองครับหลักหน่วยคือห้าครับ สองตัวมีศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าและสอง ห้าเด้อครับพี่น้องนี่เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนโค้งสุดท้ายจังมาเอาสามตัวก็พอครับผมกับเลขความฝันอีกสักตัวหนึ่งเพื่อเป็นประกอบครับพี่น้องเนาะ หามายืนแล้วครับผมครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ